ย่าย่ามาแล้วจ้า
เพื่อนๆรู้ไหมคะมะเขือเทศนอกจากมีผลมีที่มีสีสันน่ารับประทานแล้ว ยังอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆนะคะ สารสีแดงมีสรรพคุณเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง มีทั้งวิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัสสูงค่ะ ช่วงก่อนยาย่าทำคลิปเปลือกไข่เฝ้าสวนผักนะคะ เจ้าเปลือกไข่ก็ยังซื่อสัตย์อยู่นะคะ ยังเฝ้าจนต้นมะเขือเทศเราออกออกดอกออกผลนะคะ ตอนนี้ก็ยังเฝ้าอยู่ค่ะ เราก็บำรุงนะคะ บำรุงทั้งใบลำต้น ผลก็เลยดกอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ทั้งสี่ต้นเลยค่ะ ติดผลดกหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ไม้ใบอื่นๆก็บำรุงไปด้วยนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะ สูตรไหนที่เราคิดว่าดีและเหมาะสมกับสภาพพืชเราตอนนี้เราก็ใช้สูตรนั้นนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามตามที่เราเห็นสมควรนะคะ ว่าเราจะใช้กับพืชเราในช่วงไหนค่ะ บอนสีนี่ก็เผลอไม่ได้นะคะ จะมีแมลงมากัดกินใบเขาช่วงกลางคืนเราก็ต้องดูแลหาทางป้องกัน
ค่ะ
เมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็ต้องรีบแก้ไขค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ยาย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูสูตรบำรุง ใบ ลำต้น ผลดก ใช้ได้เลย เห็นผลทันทีค่ะ ไอ้ยะ ช่วงนี้ฝนตกบ้าง แล้งบ้างนะคะ ไม้ใบที่บ้านยาย่ามีปัญหาใบโดนทำลายนะคะ เนี่ยค่ะเป็นจุดบ้าง แหว่งไปบ้างนะคะ ก็เลยต้องทั้งบำรุงทั้งป้องกันนะคะ สูตรนี้ทั้งบำรุงต้นใบ และมีผลด้วยนะคะ เพราะมีไม้ผลด้วยนะคะ และป้องกันด้วยค่ะ ป้องกันแมลงศัตรูพืชที่มาช่วงกลางคืนค่ะ จัดเลยค่ะ เอาของที่เรามีอยู่ประจำบ้านนะคะ คนที่ปลูกพืชผักไม้ใบ ไม้กินใบ ไม้กินผลก็จะมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ติดบ้านกันอยู่แล้วนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝา น้ำสามลิตร ผงชูรสหนึ่งช้อนชา หรือว่ากะกะเอาก็ได้นะคะ คนให้เข้ากัน นำไปใส่กระบอกฉีด ผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ อาหารนำมาฉีดพ่นออมชมพูก่อนค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มีธาตุอาหารมากมาย แต่ที่พืชนำไปใช้ได้สองอย่าง คือน้ำตาลซูโครส และวิตามิน บี น้ำตาลซูโครส จะทำให้พืชพืชดูดซึมอาหารต่างๆทางใบได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนวิตามิน บี ช่วยพืชเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ ฉีดใบเงินเต็มบ้านด้วยนะคะ นี่เผลอไม่ได้เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ จะมีแมลงมากัดกินใบค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยได้ตรงนี้นะคะ กลิ่นของอันนี้ที่ยาย่าทำปุ๋ยไว้นะคะ คลังปุ๋ย กลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำให้แมลงบางชนิดไม่มากัดกินใบไม้เราค่ะ จึงผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยค่ะ นอกจาก ไม่ให้แมลงบางชนิดมากัดกินใบไม้แล้วนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะทำให้ ต้นไม้ของเรานะคะ ระบบรากของต้นไม้ดีขึ้นค่ะ รากดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อรากดูดซึมอาหารได้ดีขึ้น ต้นไม้ก็โตไวนะคะ โตเร็วกว่าปกตินะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองใช้ดูนะคะที่บ้าน ยาย่าคิดว่าทุกบ้านที่ปลูกต้นไม้นะคะ ต้องมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เนี่ยค่ะ ยาย่าจะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่อยนะคะ เขาจะมียอดเกิดขึ้นเยอะนะคะ ยอดเกิดขึ้นเยอะในแต่ละต้นนะคะ ทรงพุ่มเขาจะอัดแน่นไปด้วยใบค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิคะ แล้วใบจะสวยนะคะ ใบจะโตด้วยค่ะ พอเราฉีดพ่นสูตรบำรุง ใบเขาจะตึงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้ใบบอนสี จะแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ แมลงก็ไม่มายุ่งนะคะ บอนสีก็จะปลอดภัยค่ะกลางคืน พวกแมลงที่หากินกลางคืน อันนี้เป็น เงินไหลนะคะ เงินไหล อ่า บอนสีต่อนะคะ เงินไหลนี่วางติดกับบอนสีนะคะ กระถางนั้น เนี่ยแมลงก็จะไม่มายุ่งเขานะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยเราค่ะตรงนี้ค่ะ ก็ต้องฉีดกันไว้ค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ อาการที่พืชใบเด้งขึ้นมานะคะ พอเราฉีดพ่นปุ๋ยให้เขานะคะ เนี่ยใบบอนสีจะเห็นชัดเลยค่ะ เด้งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ลองใช้กันดูนะคะ สูตรนี้ดีมากๆเลยค่ะ ฉีดให้หมดทุกต้นเลยนะคะ อย่าเว้นไว้นะคะ ถ้าเว้นไว้บางทีนะคะ ศัตรูพืชก็จะไปรุมต้นนั้นนะคะเพื่อนๆ ใบพญางูจงอางก็เหมือนกันนะคะ เคยโดนกัดกินแล้วค่ะ ใบหนึ่งนะคะ กว่าเขาจะเป็นมาใบหนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลานานนะคะ แล้วน้องเขาก็ใบใหญ่ค่ะ พื้นที่ใบเยอะ ถ้าเราฉีดพ่นอยู่บ่อยๆนะคะ แมลงไม่มารบกวนค่ะ อ่า วันก่อนโดนหนามเฟื่องฟ้าตำนะคะ ตอนนี้ใบก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ สุดยอดของปุ๋ยบำรุงสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆ บำรุงใบลำต้นและทำให้ผลดกค่ะ ผลดกแล้วเราแถมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะช่วยดูแลต้นพืชเรานะคะ ไม่ให้แมลงมารบกวน อย่างมะเขือเทศต้นนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเก็บลูกได้แล้ว
เทศนะคะมะเขือเทศ
แต่วันนี้ยังยังไม่ไม่ว่างนะคะ
มะเขือเทศมีไข่นะคะ
คงจะเป็นพรุ่งนี้
ไข่เฝ้าแมลงให้มะเขือเทศค่ะ
เนี่ยมีเปลือกไข่มาเฝ้าอยู่ด้วยนะคะ
ไข่มีอยู่สองฟองนะคะ
เปลือกไข่มาเฝ้าเพื่อปล่อยกำมะถันนะคะ ไม่ให้แมลงมารบกวน
ใช้ทุก ทางนะคะ
ผลของมะเขือเทศค่ะ
ป้องกัน
ในขณะเดียวกันเราก็บำรุงไปด้วยนะคะ พอเราบำรุงเราก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปด้วย
ต้นเลยค่ะเพื่อน
คือบางครั้งถ้าเราใช้ทางเดียวอาจจะไม่ค่อยได้ผลค่ะเพื่อนๆ
ๆเลยนะคะ
ก็ต้องใช้หลายๆทางนะคะ สูตรนี้ใช้ได้สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เฉพาะไม้ใบใบก็สวยค่ะ ใบใหญ่ด้วยค่ะ ถ้ามีไม้ผลผลดกนะคะ เมื่อวานวันที่ใช้สูตรบำรุงฝนไม่ตกนะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่ยาย่าจะสรุปคลิปฝนตกค่ะ แต่ตอนนี้แล้งแล้วค่ะ เพื่อนๆมีสูตรปุ๋ยบำรุงอะไรที่อยู่ในมือก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ ให้สังเกตอาการของต้นพืชเรานะคะ ว่าอาการเขาเป็นอย่างไร เราก็สามารถช่วยส่งเสริมเขาได้เลยค่ะ นอกจากเรามีปุ๋ยบำรุงแล้วนะคะ เราก็มีเจ้าไข่ไก่เนี่ยค่ะ มาเฝ้าสวนให้ค่ะ ปลดปล่อยกำมะถันให้ต้นพืชนะคะมะเขือเทศก็เลยสวยอยู่รอดปลอดภัยค่ะ ดูคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยาย่าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย